มันเริ่มจากแค่ลองดู แต่หลายคนไม่มีโอกาสได้เริ่ม บุหรี่ไฟฟ้าของเล่นใหม่ที่แลกมาด้วยชีวิตจริง
ข่ายนะคะ พบว่ามีเด็กและเยาวชนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง 5.3 เท่าในรอบ 7 ปี
มีข่าวเกิดขึ้นแทบทุกเดือน วัยรุ่นหมดสติ ปอดพัง หัวใจล้มเหลว บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่สูบเข้าไปมีมากกว่าแค่กลิ่นหอม แต่คือสารเคมีอันตรายกว่า 100 ชนิดที่ทำลายปอดของคุณทีละนิด ทีละนิด
พบว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคทางช่องปอดอย่างมีนัยสำคัญ
เราจะพาคุณไปดูว่าเบื้องหลังกลิ่นผลไม้และควันสีขาวนั้นมันซ่อนอะไรไว้บ้าง และทำไมบุหรี่ไฟฟ้าถึงไม่ใช่แค่ของเล่น แต่คือภัยเงียบที่อาจพรากทุกอย่างจากคุณได้
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตั้งต้นขึ้นมาแล้วนะครับ มันพยายามจะเลียนแบบบุหรี่ธรรมดาครับ หรือว่าบุหรี่มวนแบบที่เรารู้จักกันมาช้านานครับ บุหรี่มวนเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันจะมีสารตัวหนึ่งเราเรียกว่านิโคตินครับ นิโคตินเนี่ยก็จะเป็นสารที่สร้างความสุขให้กับผู้สูบได้ แล้วก็มันก็ยังเป็นสารที่ก่อพิษก่อโทษให้กับผู้สูบบุหรี่ธรรมดาด้วย
บุหรี่นี่ส่งผลร้ายแรงนะฮะท่านดูซองบุหรี่ท่านจะเห็นว่าทั้งหมดนั่นเป็นผลของบุหรี่ ผลที่สำคัญก็คือ 1. มีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง คือทำลายปอดทำให้เหนื่อย และในที่สุดแล้วก็หายใจล้มเหลว 2 ก็คือทำให้เกิดโรคหัวใจนะครับเส้นเลือดหัวใจตีบสุดท้ายก็เกิดโรคมะเร็งนะครับบุหรี่นี่ทำให้เกิดมะเร็งหลายอย่างนะฮะมะเร็งตั้งแต่หลังโพรงจมูกมะเร็งช่องคอหอยนะครับมะเร็งหลอดลมมะเร็งปอดรวมถึงมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมะเร็งไตบุหรี่นั้นมีพิษมีภัยมาก
สูบบุหรี่คลายเครียดจริงไหม
มันก็มีส่วนที่จริงนะครับ เพราะว่าเวลาสูบบุหรี่ครั้งหนึ่งครับมันจะกระตุ้นสารเคมีชื่อโดปามีนนะครับตัวนิโคตินเนี่ยพอในสมองเนี่ยครับมันก็จะทำให้เกิดความสุขความผ่อนคลายเกิดขึ้นนะครับแต่ผลมันเป็นแค่ชั่วคราวนะครับ
นิโคตินเช่นเดียวกัน ที่ทำให้เกิดการเสพติด และส่งผลอันตรายต่อร่างกาย และนอกจากนี้บุหรี่ไฟฟ้านั้นยังมีสารโพรพิลีนไกลคอลและกลีเซอรีน สารแต่งรสแต่งกลิ่น ซึ่งมีพิษต่อร่างกายเช่นเดียวกัน
กระทบต่อร่างกาย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อควันที่ดูเหมือนไม่มีอันตราย แต่กำลังทำร้ายอวัยวะต่างๆของร่างกาย ปอดมีหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งปอดแต่ละข้างจะมีถุงลมข้างละ 150-300 ล้านถุง แต่ละถุงมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึง 0.1 มิลลิเมตร โดยมีหลอดเลือดฝอยมาห่อหุ้มไว้ การแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน ไนโตรเจน และไอน้ำ ผ่านเข้าออกถุงลมโดยผ่านเยื่อบางๆ ปอดของผู้ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงเป็นโรค E-cigarette or Vaping Use Associated Lung Injury หรือ EVALI มีอาการไอไม่หาย หายใจขัด เหนื่อยง่าย หายใจมีเสียงวีดในอก มีไข้ที่ไม่ทราบสาเหตุ เนื่องจากหลอดเลือดฝอยบริเวณปอดอักเสบ ถุงลมได้รับความเสียหาย ไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ ซึ่งปอดผู้ป่วยจะไม่สามารถกลับคืนสู่สภาพปกติได้ จึงมีเพียงการรักษาตามอาการเท่านั้น